ก็สำคัญมันไม่มีควันนะลองกดคันเร่งแรงๆเลยครับ ไม่มี ไม่ต้องห่วงว่าจะโดนด่านนะครับ ไม่มี ครับเพื่อนพี่เขาแนะนำมาก็
ได้ครับ
ทำไปแล้วหลายคันแล้ว
ครับ
อะไรมา นะครับ อันนี้ปิดระบบ traction control นะครับ เดี๋ยวมันขึ้น M ไม่เป็นไร ลงจากไดโน่ก็จะหายนะครับ เดี๋ยวก็มันจะเหงาๆเนี่ยครับพี่ ตอนนี้วัดแรงม้าก่อนทำ เป็นปาเจโร่ปี2018ครับ ประมาณ157นะ ประมาณ torque แรงบิด343นะครับ อันนี้แรงม้าที่พอดูครับ อันนี้สีจุดแดงคือแรงม้านะครับ ลากไปฝั่งนี้ แรงบิดจะเป็นสีอ่อนฮะลากไปฝั่งนี้ครับ กดลึกคันนี้บูทมารอเลยครับ แล้วก็สำคัญมันไม่มีควันนะลองกดคันเร่งแรงๆเลยครับ ไม่มีควันนะลองกดคันเร่งแรงๆเลยครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะโดนด่านนะครับ ไม่มี ครับ อันนี้รถปี 2019 นะครับ ไม่ใช่18 19มันปีไม่ออกวัด โอเคถ้าเดินมาปรับแต่งฟรีนะครับพี่แจ้งไว้ครับเพราะเพื่อนพี่ก็ทำไปแล้ว2แนะนำมาอีก
ได้ครับ ใช่ครับครับ
กดล้อฟรีแล้วครับ อันนี้ไม่เน้นควันเน้นเรื่องแรงบิดเรื่องอะไรนะครับบูสต์ไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับ ตามโปรแกรมแต่ว่ามันจะขึ้นมาเองประมาณ2-3 ปอนด์ นะครับขาดเหลืออะไรเติมได้ โอเคจะไม่มีควัน ไม่ใครกดดูให้ดูก่อนครับ
ได้
นี้แรงม้าก็ขึ้นมาเป็น 192 นะครับ แรงบิด มาเป็น 304 ครับ ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวลองเกียร์ดูครับ
ได้ครับ
นะครับ เกียร์ให้ดูนะว่าอัตราการต่อเกียร์เป็นยังไงความเร็วปลายเป็นยังไงนะครับ โอเคอันนี้ลูกค้าครับ ครับ
มาไกลครับ
หาไกลเลยครับ โอเค เพื่อนพี่เขาแนะนำมาก็
ได้ครับ
ทำไปแล้วหลายคันแล้ว
ครับ
อะไรมานี่มาจากจังหวัดไหนอะพี่
ผมเดินทางจากอำนาจเจริญนะครับ
อำนาจเจริญเลยนะพี่นะได้ครับขาดเหลืออะไรมาเพิ่มเติมเดี๋ยวผมให้พี่ทดสอบรถก่อนครับ
ครับ
แรงบิดว่าเป็นไงดีขึ้นไหมนะ อันนี้เราออกตัว เกียร์ดีนะครับไม่ได้กดเกียร์หนึ่งนะครับโอเค ก่อนทำหลังทำ
หลังทำแล้วดีขึ้นเยอะเลยมากครับมาไวครับรอบมาไว
อัตราเร่ง
ไม่ครับอัตราเร่งเร็วครับ
ไม่รอรอบแล้วเนาะ
ไม่รอรอบ
โอ้แล้ววันดีเพื่อนพี่ก็แนะนำมาด้วยทำไปแล้ว
ไม่ผิดหวังครับ ครับผม
ห <laughs> ลายคันแล้วนะ
ได้ขอบคุณมากครับ
ครับอุตส่าห์ขับมาไกล
ได้ก็
นี่ก็เติมสักกี่เปอร์เซ็นต์นะพี่
ผมให้6-70%ครับ
โอ้70% เลยนะอันนี้เติม
ครับผม
B10 B20 ได้นะควันไม่ดำนะพี่ที่เทส
ได้ครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับรบกวนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ